สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนะคะ นักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูดาจะมาสอนนะคะ ในหน่วยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ของเรื่องการอ่านก็คือ มารยาทการอ่านค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดนะเอ้ยไม่ใช่หยิบสมุดลูกหยิบหนังสือชุดกิจกรรมภาษาไทยนะคะ มาเปิดในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เปิดกันแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ อ่า วันนี้ เอาให้ไมค์ห่างออกจากปากนิดนึงนะลูก ไม่งั้นเสียงนักเรียนจะเหมือนกุ๊กกุ๊กกู มากๆเลยนะคะ โอ้ใช่ค่ะ โอ้เสียงน่าตกใจเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูดาจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนนะคะ ในเรื่องของมารยาทในการอ่านค่ะ เด็กๆคะเขาบอกว่าการเป็นผู้มีมารยาทในการอ่านจะช่วยเสริมสร้างนะคะ ให้เราเป็นผู้อ่านที่ดีค่ะเรามาดูนะคะ มารยาทในการอ่านนะคะลูก จะมีอยู่สองลักษณะค่ะ ก็คือ มารยาทนะคะ ที่เป็นเพื่อตนเองกับมารยาทที่เป็นส่วนรวมนะคะลูก เพื่อตนเองคืออะไร มารยาทในการอ่านหนึ่งนะคะ ต้องอ่านหนังสืออย่างตั้งใจมีสมาธิ สอง รู้จักเลือกสิ่งที่อ่านนะคะ ตรงตามความต้องการนะคะ ใช้ประโยชน์นะคะ จากการที่เราอ่านมาไปสามารถนะคะดำเนินการใช้ชีวิตได้อ่านรู้จักกาลเทศะค่ะ ไม่อ่านหนังสืออื่นในขณะเรียนอ่าคุณครูกำลังให้อ่านหนังสือ เอาหนังสือการ์ตูนมาสอดไส้ไว้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นักเรียนอ่านจะต้องอ่านอย่างมีมารยาทอ่านถูกตามกาลเทศะ นักเรียนบางคนนั่งรถนั่งเรือนะคะ นั่งเครื่องบินก็อ่านหนังสือก็อาจจะทำให้เสียสายตาในการเพ่งในการจ้องได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ มารยาทในการอ่านเพื่อส่วนรวมกันค่ะนักเรียน มารยาทในการอ่านส่วนรวมนะคะ ก็คือหนึ่ง ไม่แย่งอ่านขณะที่ผู้อื่นนะคะกำลังอ่านหนังสืออยู่ ไม่ใช่เพื่อนอ่านอยู่นักเรียนก็มานั่งข้างๆแล้วก็ตาก็เหล่ไปอืม อะไรอะ อะไรอะดูได้ดิแอะเออ อ่า ตายืดตายาวคอเป็นยีราฟเลยนะคะ ก็ไม่เหมาะสมค่ะ ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่นขณะอ่านหนังสืออยู่ อ่า นัดสมมตินะ นัดอ่านหนังสืออยู่ครูดาไปแหย่นัด นัดครับ นัดรักครูดาไหม นัด ไปกินหนมไหม อ่านัดกำลังอ่านหนังสือยังตั้งใจแต่ครูดาไปป่วนเนี่ยนัด นัดหิวข้าวเปล่าเราหิวข้าวแล้วนะจ้าเราไปนู่นไปนี่ชวนคุยจนเพื่อนเสียสมาธิในการอ่านก็ไม่เหมาะสมนะคะเป็นมารยาทที่ไม่พึงประสงค์นะคะที่รักค่ะต่อมาค่ะก็คือไม่รับประทานขนมหรืออาหารนะคะระหว่างอ่านถ้าหนังสือนั้นนะคะเป็นหนังสือที่เรียนยืมโรงเรียนมายืมเพื่อนมามาอ่านไปแล้วหยิบขนมไปด้วยนะคะบางทีความมันนะคะจากพวกมันฝรั่งอะไรพวกนี้นะคะก็จะหยดลงหนังสือได้ใช่ไหมพอกินแล้วเรากินหกใช่ไหมคะ มันจะมีคราบน้ำมงน้ำมันอะไรมันก็ไม่เหมาะสมนะคะหนังสือใครใครก็รักใครก็หวงใช่ไหมคะยืมเขามาก็ต้องดูแลนะคะแล้วก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะซึ่งจะตรงกับในข้อสี่ในข้อถัดไปเลยนะคะนักเรียนนักเรียนเห็นนะคะ อ่านักเรียนเห็นด้านล่างไหมคะลูกอ่าด้านล่างหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ให้นักเรียนบอกมารยาทในการอ่านหนังสือนะคะที่นักเรียนคิดว่าสำคัญที่สุดนะคะมาสี่ข้อค่ะลูกอ่าเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูไปด้วยกันนะคะลูก แป๊บนึงนะคะ อ่าอะไรลูกที่สำคัญที่สุดคะ ไม่ใช่ในสมุดค่ะใครถามเอ่ย ครูดา ครูดาบอกว่าแบบฝึกหัดชุดกิจกรรมภาษาไทยหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ค่ะอย่างแรกก่อนเลยลูกถ้าอ่านหนังสือชื่อเขาบอกแล้วว่าอ่านหนังสือหนูต้องอ่านหนังสือนะคะ อย่างตั้งใจ มีสมาธิก่อนอ่าข้อที่สองค่ะลูก ก็คือ อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นข้อสามนะคะนัด โอเคอันนี้รู้จักนะคะ อ่าน สิ่ง ที่ตรงตามความต้องการ และสามารถนะคะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ข้อสามอะไรนะนัทที่นัทพูดตะกี้อะลูก อ่าไม่ รบกวน สมาธิของผู้อื่นใน ขณะละกันนะขณะอ่านหนังสืออยู่ แล้วข้อสุดท้ายค่ะอ่าข้อสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญก็คือใช้หนังสือนะคะด้วยความระมัด ระวังนะคะ ทนุถนอมหน่อยถ้าไม่ใช่หนังสือของตนตัวเองก็ควรจะทนุถนอมให้ดีนะคะเรากำลังอยู่นะคะในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ค่ะ หน้าต่อไปนะคะเราจะเก็บคะแนนนะคะสิบคะแนนค่ะลูกหา ฉะนั้นนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะทำไปพร้อมๆกับคุณครูดาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมาเฉลยนะคะในทีเดียวกันค่ะ โอเคเสร็จแล้วทำหน้าถัดไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวคุณดาจะเฉลยไปพร้อมๆไม่ใช่เฉลยเดี๋ยวเราจะเก็บคะแนนนะคะสิบคะแนนค่ะ โอเคค่ะเราจะไปนะคะทำกันแล้วนะคะ เหลือกี่คนที่ยังไม่เสร็จให้นักเรียนแคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่าคุณครูดาให้เวลานักเรียนในการแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง capture โอเคค่ะ เรานะคะจะมาทำหน้าถัดไปด้วยกันนะคะก็คือ แบบประเมินนะคะแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดค่ะอ่าเราจะเริ่มไปนะคะพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยเก็บคะแนนนะคะที่ราคาสิบคะแนนค่ะ ข้อหนึ่งข้อใดอ่านเว้นวรรคตอนได้ถูกต้องอ่านักเรียนปิดไมค์นะคะนักเรียนสามารถอ่านออกเสียงอยู่ทางบ้านได้เลยค่ะว่าข้อใดนะคะอ่านนะคะเว้นวรรคตอนได้ถูกต้องอ่าเสร็จแล้วนะคะเราจะไปกันต่อที่ข้อสองนะคะลูกข้อที่สองข้อใดแบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกองได้ถูกต้อง แบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกองได้ถูกต้อง ดูดีๆนะคะ มีสี่พยางค์เราจะต้องเว้นวรรคยังไงเอ่ย อ่ามีสี่พยางค์เราต้องเว้นวรรคยังไงเอ่ยมีข้อเดียวเท่านั้นค่ะที่ถูกนะคะ มีข้อเดียวเท่านั้นที่ถูกค่ะน่ารักมากเลยค่ะประยุตาเก่งมากค่ะตั้งใจเรียนดีมาก นัทไนท์น่ารักมากนะคะกิตทัศน์เก่งมากลูกยาหยี โอเค นักเรียนดูดีๆนะคะว่าข้อใดแบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกองได้ถูกต้องคุณครูดาขอไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านออกเสียงอยู่ทางบ้านค่ะ บอกว่าให้ทำไปพร้อมๆกันไงคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาได้เฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะลูก ข้อที่สาม ข้อใดแบ่งจังหวะนะคะ การอ่านบทร้อยกรองได้ถูกต้องเช่นเดียวกัน เด็กๆดูดีๆนะ อันนี้เป็นกรแปด เวลากรแปด เด็กๆต้องแบ่งจังหวะยังไง อ่า มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นค่ะที่ถูกต้องเสร็จแล้วนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สำนวนว่ารู้จักเก็บรู้จักงำ มีความหมายตรงกับข้อใด ข้อหนึ่งนะคะ รู้จักหาของที่หาย ขอไข่รู้จักหาของ อ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ รู้จัก อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นักเรียนดูเลยค่ะ มันเหมือนกันใช่ไหม แต่มันแค่สลับนิดหน่อย โอเคค่ะ รู้จักเก็บ รู้จักงำ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ มีโอกาสดีควรรีบทำ อ่า ตรงกับข้อไหน น้ำซึมบ่อทราย น้ำนิ่งไหลลึก น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ข้อไหนคะ ข้อหกค่ะ ทุกคนช่วยกันเตรียมสัมภาระในการเดินทาง อ่า สัมภาระมีความหมายตรงกับข้อใดคะลูก เสื้อผ้า อาหาร พาหนะนะคะ หรือสิ่งของต่างๆ ข้อเจ็ดค่ะ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่น อ่า คำนี้มีความหมายว่าอะไร ฟังดูจำหรือทำนะคะ ข้อที่แปดค่ะลูก อะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว เมฆภูเขาต้นไม้หรือเสาไฟฟ้าคะ สูงเทียมฟ้าดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่เก้าอะไรเอ่ยสี่คนหามสามคนแห่สองคนพัดหนึ่งคนปัดแส้ค่ะอ่าช้างม้าวัวหรือควายคะอ่าตอบอะไรเอ่ยต่อมาข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สิบข้อใดเป็นข้อเท็จจริงข้อใดเป็นข้อเท็จจริงอ่าข้อเท็จจริงคือเรื่องจริงที่มีหลักฐานมารองรับนะคะไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะโอเคเสร็จหรือยังเอ่ยสิบข้อเสร็จหรือยังคะเปิดกล้องยกมือถ้าเสร็จแล้วยกมือซ้ายให้ยกมือไม่ได้ยกกรรไกรอ่ายกมือซ้ายยกมือขวาอ่ามีใครยังไม่เสร็จอีกอ่าชูสองนิ้วอ่าทำท่า I love you อ่านี่ศิวกรทำท่าหัวใจอ่าอ่าเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะโอเคทำหน้าที่คิดว่าแย่ที่สุดหน้าแย่ที่สุดอ่าหน้าแย่ที่สุดถือว่าทุกคนผ่านโอเคค่ะนักเรียนค่ะเราจะมาเฉลยกันข้อที่หนึ่งนะคะหยิบดินสอขึ้นมาเตรียมตัวติ๊กถูกติ๊กผิดข้อหนึ่งนักเรียนตอบอะไรเอ่ยให้นักเรียนพิมพ์มาสิคะว่านักเรียนเลือกคำตอบข้อไหนคะที่บอกว่าข้อใดอ่านเว้นวรรคตอนได้ถูกต้องอ่าดูสิอ่ารู้แล้วค่ะคุณดารู้แล้วคุณดายังไม่เปิดอ่าส่วนมากนะคะนักเรียนจะตอบเป็นข้อคอควายม้านิลมังกรเป็นลูกผสมพ่อเป็นมังกรแม่เป็นม้าและคำตอบที่ถูกต้องก็คือก็คือข้อสามถูกต้องค่ะโอ้โหเก่งมากๆแสดงท่าทางดีใจหนึ่งท่าปฏิบัติโอเค ต่อไปข้อที่สองค่ะลูกค้าแบ่งจังหวะวรรคตอนนะคะแบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกรถูกต้อง ข้อไหนเอ่ย ศิวกรทำก่อนนี่ไงไม่ถูกเลย และคำตอบข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ ขอไข่ถูกต้องค่ะวรรคนี้นะคะเป็นกรนี้นะคะเป็นกรสี่ใช่ไหมลูกเวลาเราอ่านเราต้องแบ่งเป็นสองสองไทยรักเพื่อนบ้านไม่รานรุกใครประสบภัยใดห่วงใยช่วยเหลือเก่งมากๆสุดยอด ต่อไปข้อที่สามค่ะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลุกล้ำเหลือกำหนดเป็นกรแปดเราตอบข้อไหนกันคะ แล้วข้อที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งถูกต้องค่ะเป็นกรแปดหรือที่เราเรียกกันว่ากรสุภาพเวลาเราอ่านเราต้องแบ่งเป็นสามสองสามเก่งมากๆเลย โอเค เราไปกันต่อข้อ สี่ค่ะลูกสามข้อมีใครถูกหมดเลยยกมือสิ โอ้โห ยกกันให้พรึบพรับพรึบพรับพรึบพรับพรึบพรึบพรึบพรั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 บเลยโอเคต่อมาข้อสี่ค่ะลูกรู้จักเก็บรู้จักงามตรงกับ รู้จักเก็บข้าวของนะคะอันนี้เด็กๆตอบงองูนะลูกข้ององู งองูนะคะ ข้ององูอ่าตอบข้ององูเก่งมากๆค่ะพัชชิมา ข้อที่ห้าค่ะมีโอกาสดีควรรีบทำตรงกับสำนวนใด และสำนวนนั้นก็คือ แทมทะแลมแบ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 มแทม น้ำขึ้นให้รีบตักถูกต้องค่ะ โอ้เก่งมากๆเลยนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะลูกค้าหมายถึงมีโอกาสดีๆก็ควรรีบทำนะคะอ่าถูกต้องค่ะนักเรียนค่ะ ต่อมานะคะก็คือข้อหกค่ะลูกค้าทุกคนช่วยกันเตรียมสัมภาระในการเดินทางสัมภาระในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งของต่างๆโอ้โห เย้เก่งมากๆเลยค่ะสุดยอดมากๆแชทเรารัวระเบิดแตกไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อเจ็ดเลยนะคะลูกข้อเจ็ดนะคะบอกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทอ่ะไม่ใช่โทษทีนะคะเลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอนเล่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่นคำนี้คือ กอไก่ค่ะก็คือฟังค่ะอ่า โอ้โห เด็กๆถูกกันเยอะเลยนะคะพุบพับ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  เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะลูกค้าอะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้าดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียวนะคะก็คือ ภูเขาค่ะที่ราคาอ่าภูเขาค่ะถูกต้องภูเขาใช่ค่ะภูเขาเก่งมากๆเลยโอ้โหใครถูกมั่งข้อนี้ อ่าไหนไหนใครถูกมั่งโอ้ เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปนะคะลูกค่ะข้อที่เก้านะคะข้อที่เก้าอะไรเอ่ยสี่คนหามสามคนแห่สองคนพัดคนหนึ่งปัดแส้ และคำตอบข้อนี้ก็คือ ช้างค่ะถูกต้องค่ะช้างโอ้เก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลยนะคะโอ้โหแชทเรารัวมากนะคะตอนนี้นะคะผู้ชมของเรานะคะ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ คนนะคะแชทเราจะระเบิดแล้วนะคะเก่งมากๆค่ะและข้อสุดท้ายค่ะที่ราคาข้อใดเป็นข้อเท็จจริงคะ ข้อเท็จจริงก็คือ โอ้ เด็กๆถูกต้องกันทุกคนเลยค่ะคอควายก็คือ ดอกพุตานนะคะเปลี่ยนสีได้ภายในวันเดียวถูกต้องค่ะโอ้โหเก่งกันทุกคนเลยนะคะเด็กๆค่ะ อ่าใครถูกหมด ข้อสี่ตอบงองูค่ะงองูอ่าเลิกพิมพ์แชทได้แล้วค่ะศิวกรนับครั้งที่หนึ่งนะคะ อ่า ข้อไหนนะครับ ข้อเจ็ดตอบกอไก่ครับโอเคเก่งมากๆเลยนะคะโอ้โห อ่าเดี๋ยว โอ้โหเก่ง คุณคุณครูดายังไม่ได้ถามค่ะรอสักครู่นะคะ โอ้โห เก่งกันทุกคนเลยนะคะ อ่า ใครยังพิมพ์คะครูดายังไม่ได้ให้พิมพ์นะ ยาหยีครั้งที่หนึ่ง อ่า ครูดาให้ห้องหนึ่งค่ะพูดชื่อตัวเองก่อนอ่าบอกชื่อตัวเองค่ะแป๊บหนึ่ง บอกชื่อตัวเองแล้วก็คะแนนค่ะ มีไหม เดี๋ยวเราค่อยมาบอกดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาบอกคะแนนของเรากันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้เรือเวลาอีกแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาบอกคะแนนกันนะคะเด็กๆคะวันนี้ครูดาจะพาเด็กๆไปต่อค่ะเด็กๆพาเอิดนะคะหนังสือของครูดานะคะไปในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะครูดาจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรมค่ะเรื่องเงาะป่าค่ะ เด็กๆเคยได้ยินชื่อเรื่องนี้ไหมคะ ธาราเทพครั้งที่หนึ่งค่ะ อ่าเขาเป็นยังไงเงาะป่าเป็นยังไงเด็กๆ อ่า รูปร่างเขากายกาย อ่าผมดู <coughs> ผมหยิกๆกายออกจะดำๆใช่ไหมคะใช่ไหม เขา โอเคค่ะคุณครูดาให้เวลาเด็กๆนะคะสองนาทีในการอ่านนะคะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ อ่าอ่านก่อนเด็กๆอ่านหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก่อนอ่าครูดานะคะจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนนะคะในเรื่องของบทละครเรื่องเงาะป่าค่ะบทนี้นะคะเด็กๆนะคะจะได้ทราบถึงพระราชนิพนธ์นะคะว่าใครเป็นผู้พระราชนิพนธ์มีบทนำเรื่องนะคะมีเนื้อเรื่องย่อก่อนนะคะแล้วก็นะคะจะมีการแนะนำตัวละครให้เด็กๆทราบนะคะแล้วก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของบทละครเรื่องเงาะป่ามีคำศัพท์น่ารู้นะคะแล้วก็ถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาและในที่สุดก็จะไปสรุปความรู้กันนะคะก่อนค่ะที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะที่ละค่ะเราต้องมารู้ก่อนค่ะว่าใครนะคะเป็นผู้พระราชนิพนธ์นะคะเรื่องเงาะป่านะคะอ่าเด็กๆดูค่ะพระราชประวัตินะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้านะคะเป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ค่ะทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะนักเรียนทรงเป็นนักปราชญ์ทั้งทางด้านร้อยแก้วและร้อยกองทรงพระราชนิพนธ์นะคะวรรณคดีที่สำคัญไว้หลายเรื่องมากๆเลยค่ะเช่นพระบรมราโชวาทไกลบ้านนะคะบทละครเรื่องเงาะป่าค่ะ อ่าคราวนี้เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าใครนะคะก็คือ คนที่พระราชนิพนธ์นะคะเรื่องเงาะป่าให้เด็กๆขีดเส้นใต้เลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบรรทัดแรกค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขีดเส้นใต้ไว้แล้วก็เขียนวงเล็บไว้เลยค่ะว่าคือรัชกาลที่ห้า ข้อสอบมีออกสอบนะคะ มีพี่ป สี่เมื่อก่อนเนี่ยแหละที่มาเรียนเนี่ยตอบไม่ได้ด้วยนะบางคนคุณอาหาว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลใดอ่ะซึ่งครูดานะคะได้บูรณาการนะคะกับวิชาสังคมศึกษามีคนตอบไม่ได้ด้วยนะคะไม่ได้นะคะที่ราคาเราเสียชื่อไม่ได้นะลูก อ่า เรามาดูกันต่อนะคะ มาดูบทนำเรื่องค่ะนักเรียนค่ะอ่าที่ครูดาบอกไปแล้วตะกี้ใช่ไหมคะบทละครเรื่องเงาะป่าเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จนะคะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเด็กขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะคะทรงนำมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของเงาะซาไกค่ะซึ่งมีถิ่นแท้อาศัยนะคะอยู่ในจังหวัดพัทลุงค่ะลูกเมื่อครั้งเสด็จไปประพาสหัวเมืองทางภาคใต้นะคะได้เสด็จไปหมู่บ้านเงาะซาไกค่ะแม่เฒ่าเงาะคนหนึ่งนะคะเลยเล่าเรื่องถวายค่ะอ่าขอจบไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะคะนักเรียนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะครูดาจะพาเด็กๆนะคะไปทัวร์ไปเรียนรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับเงาะป่ากันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาวิชาภาษาไทยแล้วค่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ